สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวยอดกะมาดูพี่น้อง น้องอ้ายเนาะ ทำการบ้าน บ่าวยอดกะเป็นพ่อมาจอบเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากที่เพิ่นได้โต๊ะการบ้านเนาะ ที่ป้า FC ซื้อให้เนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้บ่าวยอดกะจะมาถ่ายเนาะ ให้พี่ๆ ได้ดูกันเนาะ ในการลายมือของน้องอ้ายเนาะ สวัสดีก่อนครับลูก มาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้คือลายมือของน้องอ้ายนะพี่น้องเนาะ อันนี้มีตัวอะไรบ้างลูกเนาะ มี ปออะไรนั่นลูก ตัวปอใช่ไหม
ไม่ใช่ ตัวปอปลา
ปอปลาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตัวปอปลา ปอปลาเขาให้เขียนสองแถวใช่ไหมลูก แล้วนี่ อันนี้อะไรลูก ผอผึ้งหรือเปล่า อ๋อ นี่ผอผึ้งนะพี่น้อง คล้ายๆ กับตัวลาว บ่าวยอดก็เลยจำได้เนาะ นี่คือเพิ่นนั่งทำการบ้านเนาะ เพราะว่าโต๊ะเก้าอี้ก็มีทางพี่คนหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าเคยเห็นบ่าวยอดผ่านคลิป ก็เลยแบบว่าเพิ่นมีน้ำใจพี่น้อง ซื้อให้บ่าวยอดเนาะ ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปเนาะ ก็สิ่งเล็กน้อยๆ ตอบแทนน้ำใจบ่าวยอดเนาะ ซึ่งแบบว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวยอดนะพี่น้อง เป็นแบบว่าบ่าวยอด เพิ่นว่าสงสารบ่าวยอดเนาะ ก็ขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวยอดก็มานั่งดูน้องอ้ายทำการบ้านนะพี่น้อง ถือว่าตัวง่ายพี่น้องเนาะ ปอปลาก็เขียนง่ายใช่ไหมลูก
ใช่
เขียนง่ายไหมครับ
เขียนง่าย มันเหมือนบอใบไม้ แต่ว่าบอใบไม้จะหางสั้น ปอปลาจะหางยาว
อ๋อ ปอปลาจะหางยาวลูก พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เขียนอยู่ บ่าวยอดก็บ่อยากรบกวนสมาธิเพิ่นเนาะ บ่าวยอดจะคอยเบิ่งห่างๆ พี่น้อง ไปใกล้เพิ่นนี่เพิ่นจะดุบ่าวยอดเนาะ เพราะว่าลูกบ่าวยอดนี่เพิ่นจะไม่ค่อยกลัวพ่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะกลัวแม่อย่างเดียวเนาะ บ่าวยอดก็คอยถ่ายอยู่ห่างๆ เบิ่ง จากการที่บ่าวยอดแบบว่าเห็นลูกเนี่ยพี่น้องเนาะ เขียนภาษาไทยเนาะ ถามว่าสวยไหมเนาะ ในมุมมองบ่าวยอดนะ ในสายตาบ่าวยอดก็ดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ ก็ดีขึ้น แล้วถามว่าทุกคนว่าโอเคไหมครับ ที่น้องอ้ายเนาะ เขียนตัวหนังสือได้ขนาดนี้เนาะ เป็นอนุบาล 3 เนาะ เพิ่นเรียนอยู่อนุบาล 3 พี่น้อง บ่าวยอดก็ดีใจนะ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ให้น้องอ้ายเนาะ ได้เขียนหนังสือพี่น้องเนาะ
พ่อ ข้อนี้เสร็จแล้ว
ข้อนี้เสร็จแล้ว โอ้ย ตบมือเก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยลูก ตบมือให้ตัวเองด้วย โอ้ เก่งจังเลย อ่ะ พี่น้องเนาะ เพิ่นเสร็จไปข้อหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ สำเร็จไปข้อหนึ่งแล้ว อันนี้ตัวอะไรลูก
ผอผึ้ง
อ๋อ นี่พี่น้องเนาะ อ๋อ เขาทำได้เนาะ เขาทำได้ บ่าวยอดว่า บ่าวยอดก็เห็น บ่าวยอดก็ดีใจเนาะ ทำได้จริงเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดที่บ่าวยอดซื้อให้แต่ปีที่แล้วเลยพี่น้องเนาะ ถือว่ายังบ่ได้ซื้อให้ใหม่เนาะ ชุด ส.4 ก็ยังไม่ได้ซื้อให้ใหม่เนาะ แต่ว่ายังเป็นเก่า ตัวเก่าอยู่ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ คือต้องประหยัดเนาะ เพราะว่ารายได้ของพ่อก็ไม่ได้เยอะเนาะ ก็ยัง ยังพอใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าตังออกสิ้นเดือนก็จะซื้อให้ใหม่เนาะ ถือว่า
ยางลบอ่ะ
มียางลบไหมลูก เขียนผิดแล้วลูกอ๋อเขียนผิดเนาะ มันต้องเข้าในใช่ไหมลูกหัวต้องเข้าในใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับต้องพูดครับด้วยนะครับ อ๋อ สวยแล้วพี่น้องเนาะ นี่เขียนเป็นได้แล้วลูกแรงงานลาวเรียนในไทยพี่น้องเขียนสวยมากเนาะ สวยมากเอ้ย บ่าวยอดก็ภูมิใจนะพี่น้องเนาะที่โอกาสครั้งหนึ่งเนาะลูกบ่าวยอดได้มีโอกาสมาเรียนในประเทศไทยเนาะได้ บ่าวยอดก็ได้เห็นเนาะได้เห็นสิ่งต่างๆเนาะ โอ้ นี่สวยงามมากเลย ตั้งใจมากท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าบ่าวยอดก็
พ่อเหลือสองข้อแล้ว
อ๋ออันนี้มันจะเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ต้องเขียนชื่อตัวเองด้วยนะข้างล่างอ่ะจำได้ไหม
จำได้
จำได้นะเขียนชื่อตัวเองก็เป็นแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้พี่น้องเนาะบ่าวยอดก็ ให้กำลังใจลูกชายพี่น้องเนาะที่ทำการบ้านเนาะหลังจากที่เลิกเรียนมาแล้ว
พ่อข้อนี้เสร็จแล้ว
โหเก่งจังเลยเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองนะครับตบมือตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตบไหมหรือว่าต้องเสร็จก่อนค่อยตบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ไม่แค่ ตอนเสร็จแล้วเนี่ย จะไปดูมือถือ
วายอย่าเป็นเด็กดื้อนะลุงนะ โอเคไหมต้องตั้งใจเรียนนะ
โอเค ผอพึ่งน่าจะง่ายนะ
อันนี้ข้อมันง่ายหรือมันยากลูก
ง่าย
หืม ข้อง่ายหรือยากครับ
ง่าย
น้องอ้ายเขาก็ดีใจพี่น้องนะเขาก็ ตั้งใจเรียนนี่คือตัวหนังสือนะตัวหนังสือของน้องอ้ายนะ
เคยชอบจังคือชอบทำการบ้าน
วันนี้มีปอปลานะลูกนะกับพอพึ่งใช่ไหมลูก
เฮ้ย เขียนผิด
เขียนผิดก็ลบใหม่ลูกเนี่ยยังลบ
เกือบกลายเป็นบอใบไม้ไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่ายัง
อ๋อ ต้องตั้งใจเรียนนะครับนะ โอเคไหมลูกต้องตั้งใจเรียนให้พ่อแม่ก็ภูมิใจนะลูกที่ลูกตั้งใจเรียนโอเคไหมครับ
เอ๊ะ จุดอะไร
โอเคไหม
โอเค
โอเคครับด้วยสิลูก
โอเคครับ
อันนี้มันผอผึ้งใช่ไหมลูก อ๋อเขาตั้งใจมากเนาะ มื้อนี้ก็คือจะมีการบ้านก็คือมีปอปลาเนาะเนาะก็มีผอผึ้งเนาะ คือในประเทศไทยเขาจะรายละเอียดเนาะแต่ละวันแต่ละวันคือไปแล้วก็ ถ้าหากวันใดมีการบ้านก็คือจะมีสมุดประจำเนาะที่ประจำส่วนตัวคือต้องมีสมุดมาแต่ถ้าหากวันไหนไม่มีการบ้านคือคุณครูจะไม่ให้มาเนาะคุณครูจะไม่ให้มาคุณครูจะเก็บรักษาไว้ให้นี่คือสมุดส่วนตัวของน้องอ้ายเนาะเทอมแรกเทอม2ก็จะเป็นอีกหัวหนึ่งเนาะ คือแต่ละเทอมแต่ละเทอมไปเนาะและก็สิ่งที่สำคัญทุกคนเนาะ สิ่งที่สำคัญคือ จะม
พ่อี เสร็จแล้ว
ชื่อเนาะจะมีชื่อของคุณครูเนาะคุณครูมดเนาะน้องอายเนาะ คุณครูชื่ออะไรนะครับ
คุณครูมด
คุณครูมด
พ่อลองดู
โอ้สวยมากวันนี้ต้องเขียนชื่อใช่ไหมลูก
ใช่
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายสุรชัยตุลา
เด็กชายสุรชัย รุนดาราลูก อ๋อ เขาชื่อเด็กน้องอ้ายชื่อเด็กชายสุรชัย
แต่ว่าชอช้างเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้
ไหนอะอ๋ออันนี้คือเด็กชายเลยเหรอ
เด็กชายสุรชัยตุลา แต่ว่าชื่อเปลี่ยนโอ้มีสอเสือ
มีสอเสือด้วย คือเมื่อก่อนนี่อยู่ตอนอยู่ระยองเนาะเพียงเนาะชื่อเพิ่นกะ สุรชัยพี่น้องเนาะแต่พอทีนี้บ่ยอดว่า คือมันต้องสุรชัยเนาะคือบ่ยอดลูกบ่ยอดใน ใบทะเบียนบ้านเนาะอยู่ทางฝั่งสปป.ลาวคือชื่อน้องอ้ายเนาะบ่ยอดตั้งว่า สุรชัยเนาะแต่พอทีนี้คืออยู่ที่ระยองแม่เขาไม่รู้พี่น้องเนาะแม่เพิ่นบ่ฮู้ว่าอ่านจังใดนะพี่น้องเป็นภาษาไทยเนาะแม่น้องอ้ายนี่จะ อ่านไม่ได้เท่ากับบ่ยอดนะเฉพาะภาษาไทยแต่ว่าภาษาลาวเขาได้อยู่เนาะก็เลยเพี้ยนมาเนาะพอมาที่นี่บ่ยอดก็เลยให้มันถูกต้องคือสุรชัยเนาะมีสอเสือแล้วก็มี รอเรือเนาะ แล้วมีตัวอะไรลูกเนี่ยซอช้างหรือซอโซ่ลูก
ชอช้าง
มีซอช้างเนาะอ๋อ
แต่ว่าชื่อเปลี่ยนอีกอันเพราะ
อ๋ออันนี้ก็เขียนชื่อใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องเนาะเขียนชื่อใกล้จะเสร็จแล้วสุดยอดเก่งจังเลย
มันมียอยักษ์ ชอหนู
คุณครูมดใจดีไหมลูก
ใจดีห้ามเด็กดื้อเดี๋ยวคุณครูมุดจะปวดหัว
วาย แล้วไอ้ดื้อไหมไปโรงเรียนอ่ะ
ไม่
ไม่ดื้อเลยไปโรงเรียนอ่ะ ถ้าดื้อเนี่ยคุณครูก็จะปวดหัวใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
แล้วเขียนสระอาสิลูกยังตัวนึง จำชื่อไม่ได้แล้ว
ทำไมพ่อ ห้ามดื้อเยอะ คุณครูจะปวดหัวแล้วเอาไม้สีแดงอันใหญ่ออกมาตีแบบนี้
ใครดื้อครับ
เพื่อนอีกคนไงที่ดื้อจนโดนตีเลย
ว้าย มันน่ากลัวเนาะ พี่น้องเนาะ เอา ก็สำหรับคลิปนี้ ບ່າວຍອດຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ.
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับก่อนครับลูก สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ เสร็จ